Mary Shaw นักเชิดตุ๊กตาแห่ง Ravens Fair Mary Shaw คือตัวร้ายหลักในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Dead Silence ในปี สองพันเจ็ด ในตอนเด็กเธอไม่มีเพื่อน มีเพียงตุ๊กตาของเธอเท่านั้น เมื่อโตขึ้น เธอได้กลายเป็นนักโยนหุ่นเชิดที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่ง เธอเป็นโสดและไม่มีครอบครัว แมรี่สะสมตุ๊กตาโยนเชิดหุ่นจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัว แต่ละตัวมีชื่อและบุคลิกเฉพาะของตัวเอง เธอรักตุ๊กตาของเธอมาก จนมองว่าพวกมันเป็นเสมือนลูกของตัวเอง แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาเย้ยหยันพรสวรรค์ของเธอ ทำให้แมรี่โกรธแค้นอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจลักพาตัวเด็กหนุ่มคนนั้นไปฆ่าทิ้ง เมื่อเด็กหนุ่มคนนั้นหายไป ชาวเมืองก็เริ่มสงสัยแมรี่ชอ และทำการบุกห้องแต่งตัวของเธอที่โรงละคร ก่อนที่จะฆ่าเธอโดยบังคับให้เธอกรีดร้องและฉีกลิ้นของเธอออก ทำให้เสียงของนักเชิดหุ่นเงียบไปตลอดกาล ร่างของแมรี่ถูกนำไปยังโลงศพตามความประสงค์ของเธอในพินัยกรรม เธอต้องการให้ร่างของเธอถูกดัดแปลงให้เหมือนกับตุ๊กตา และยังขอให้ตุ๊กตาทั้ง หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวของเธอถูกฝังข้างเธอในโลงศพแต่ละอัน อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของแมรี่ชอไม่ได้จบลงด้วยการตาย วิญญาณของเธอลุกขึ้นมาจากหลุมฝังศพ และแสวงหาการแก้แค้น โดยทำงานผ่านตุ๊กตาของเธอ เธอหลอกหลอนชาวเมือง ฆ่าคนมากมาย ตลอดหลายทศวรรษ แมรี่ยังคงทำให้ชุมชน ตกอยู่ในความเงียบงันโดยการฆ่าทุกคนที่กรีดร้องเมื่อเห็นเธอ ศพถูกค้นพบโดยมีใบหน้าซีดเซียว ลิ้นถูกฉีกขาด แมรี่กลายเป็นความสยดสยองในตำนานท้องถิ่น และชาวเมืองเลเวนแฟร์ต่างก็หวาดกลัวที่จะเอ่ยชื่อเธอ